ราคาแข็งขับ สี่ ไปได้ทั้งบ้าน
ไปกันเลย
คันนี้เป็น Honda ซี อาร์ วี สองจุดสี่ อี แอล เป็น โฟร์ wheel ขับ สี่ ปี สองพันสิบสอง ตัวนี้ภายในเป็นสีดำนะคะ กว้างขวางนั่งได้ทั้งบ้านเลยค่ะ ไปไหนมาไหนได้สะดวกนะคะ สามารถขึ้นเขาลงห้วยได้สบายๆ ตัวนี้นะคะเป็นพวงมาลัย multifunction แล้วก็มี Paddle Shift Air นะคะ ตัวนี้เป็น Air Auto แยกซ้ายขวาเลยไปเดี๋ยวเราไปดูภายนอกกันค่ะว่าภายนอกเป็นสีอะไร ตัวนี้เป็นสีขาวเดิมจากโรงงานนะคะ ห้องเครื่องนะคะเสียงไม่ดังแล้วก็ตัวนี้เป็นเดิมๆนะคะ ถ้ารถเคยทำสีมาตรงนี้นะคะ เวลาเอาเล็บจิกลงไปนะคะ มันจะเป็นเหมือนร่องๆ แต่อันนี้ไม่เป็นนะคะ เดี๋ยวเราไปดูข้างหลังกันเลยค่ะ
เอ๊ะ เอ๊ะ เอ๊ะ
นี่เรามีสะพายด้วยค่ะ
อาจารย์ตัวเอง
มาเพื่อน
ว่างมาก
มาบอกโปรโมชั่นให้หน่อยเร็ว ราคาคันนี้อยู่ที่ สามแสนหกหมื่นเก้าพัน บาทค่ะ
ตอนนี้เรามีโปรโมชั่นนะคะฟรีทุกอย่างเลยค่ะ ลูกค้าอยากได้อะไรแวะทักมาคุยกันนะคะ หรือโทรมาสอบถามได้ที่เบอร์
ศูนย์ เก้า สี่ ห้า เก้า หก สี่ สอง สอง หก ค่ะ และส้ม
ศูนย์ แปด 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 เจ็ด สี่ ศูนย์ เก้า เจ็ด หนึ่ง ค่ะ
ที่เต็นท์คาดีๆ พระรามห้านครอินทร์นะคะ หรือดูรถเพิ่มเติมได้ที่เพจคาดีๆนะคะ ทางฝ่ายขายยินดีให้บริการค่ะ
วันนี้ส้มกับเบียร์ไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย